ก็สวัสดีอาจารย์วรรณานะครับ แล้วก็ ทุกท่านนะฮะที่มาในวันนี้นะฮะ มันถึงเวลาที่เราต้องเปลี่ยนแล้ว และเราต้องหาเครื่องมือทั้งหลาย เพื่อมาเปลี่ยนให้ดีขึ้น อุตสาหกรรมทางการแพทย์ครบวงจร เราก็หวังว่า ตรงนี้จะทำเป็น value economy ทำน้อยได้มาก และอีกปัญหาหนึ่งก็คือ ตอนนี้เราอยู่ในภาวะของ VUCA World ยังไม่พอครับยังไม่พอ เรานอกจากจะอายุมากแล้ว รายได้น้อยแล้ว แต่หนี้เรายังมากอยู่ครับ หนี้ตัวครัวเรือนเนี่ยเพิ่มขึ้นจาก 53 เป็น 78% เพราะฉะนั้นอำนาจการใช้จ่ายก็จะน้อยลง ถ้าเรายังคงทำแบบเดิม เราคงก้าวข้าม กับดักเศรษฐกิจปานกลางไม่ได้ เราต้องสร้าง innovation เราต้อง ทุกกระบวนการทุกที่ จะต้องเปลี่ยนวิธีคิดต้องปรับตัวเองใหม่ ไม่ว่าเราจะชอบหรือไม่ชอบก็ตาม แต่การเปลี่ยนแปลงไม่ได้แปลว่าต้องเป็นทุกข์ โลกเปลี่ยนไปเยอะแต่เรายังเหมือนเดิม จนวันหนึ่งมีคนมาแทนที่แค่นั้นเอง unlearn สุดเขาแปลว่างี้ครับ ลืมเสียเถิดความรู้เดิม ที่ล้าสมัยแล้วใช้ไม่ได้แล้ว แล้วให้มา relearn ครับ มาเรียนใหม่ ผู้ใหญ่จะไม่สนใจเรียนรู้อะไรเลย ถ้าความรู้นั้นมันไม่ เดิมที่ตัวเองมีครับ เขาต้องการแค่ว่าเขารู้อันนี้อยู่แล้ว อะไรก็ได้ที่มาฟอกทำให้ มันพองใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ในความรู้เดิมเขาสนใจ แต่ถ้าอะไรใหม่เลยที่ไม่ติดกับคริสตัลเดิมเขาก็จะไม่ค่อยสนใจ เพราะเรา เหนื่อยแล้ว <laughs> เราเป็นผู้ใหญ่แต่เราเหนื่อยแล้ว แต่เด็กจะเป็นน้ำเป็น fluid เพราะฉะนั้นการ unlearn เนี่ยก็จึงเป็นเรื่องที่ยากสำหรับผู้ใหญ่พอสมควร อุตส่าห์ฟอร์มคริสตัลมาหลายปี อยู่ๆจะให้ทิ้งไปเลยเหรอ มันทำใจยาก แต่โลกตอนนี้เป็นไงครับ โลกมันเปลี่ยนเร็วมากนะครับ แต่ผมไม่ได้หมายความว่าคริสตัลไม่มีความหมายนะครับ หลายเรื่องมันเป็น fact มันอยู่ forever แต่เทคนิคบางอย่างเราต้อง เรียนรู้ใหม่ เราไม่เคยคิดมาก่อนว่าทำน้อยได้มาก แล้วก็ผิดพลาดน้อย แล้วก็ลงทุนน้อยด้วย เรามีแต่ว่า อยากได้มากก็ต้อง ทำเยอะ อยากให้ผิดพลาดน้อยก็ต้องแพงหน่อย แต่เราสามารถปรับได้ครับ ไม่ว่าท่านจะรู้ว่า lean คืออะไรหรือไม่ก็ตาม แต่ท่านรู้สึกหรือยังว่าอยู่เฉยๆตายแน่ to do or to die และเราก็มองว่า R2R นี่แหละเป็น element ที่สำคัญ เพราะเมื่อเรียนรู้มาทำวิจัยจนกระทั่งมั่นใจว่ามัน work จริงๆ ในระบบเราไม่ใช่ไปจำคำพูดหรือไปอ่านหนังสือแล้วจำมาเท่านั้นเอง เพราะว่าจำมาไม่ได้แปลว่ามันทำงานได้นะครับ มันเป็นแค่ second hand knowledge แต่ถ้าเราทำวิจัย R2R มันคือ first hand knowledge ที่บอกว่าที่คุณบอกมาและ context แบบเรา ระบบแบบเราทำแล้ว work จริง อะไรไม่ work ฉันรู้เพราะฉันทำมากับมือ เก็บข้อมูลมากับมือ วิเคราะห์มากับมือ และสุดท้ายมันจะตอบ value ไปเรื่อยๆ นี่คือวงจรที่เราเรียกว่า value driven care model เริ่มด้วย empathy design thinking redesign กระบวนการ หา innovation เข้ามาตอบ เพราะถ้าเราไม่ทำแบบนี้ สิ่งที่เราอยากจะได้ safer better faster มันไม่เกิดหรอกครับ เพราะเครื่องมือเดิมๆ วิธีการเดิมๆ มันไม่มีทางได้อะไรที่แตกต่างไปจากเดิม พร้อมที่จะออกไปเผชิญสิ่งท้าทาย คิดอะไรใหม่ๆ เพราะคิดอะไรใหม่ๆ10อันเนี่ยมัน fail 9อันแต่ไม่ได้รู้สึกว่าไอ้ความ fail นั่นคือ fail จริง แต่นั่นคือการเรียนรู้ นั่นคือคนที่เป็น growth mindset ถ้าเราตั้งเป้าที่ท้าทายแล้วสร้างวัฒนธรรมของคนในองค์กรไม่ต้องกลัวความล้มเหลว ความว่าล้มเหลวไม่ได้แปลว่า error นะครับ ขอให้เข้าใจใหม่ ล้มเหลวไม่ได้แปลว่าคนไข้ตายนะครับ ล้มเหลวคือทำโปรเจกต์ทุกอย่างแล้ว แต่มันไม่สำเร็จตามเป้าที่เราตั้งไว้เท่านั้นเอง แต่เราได้เรียนรู้อะไรมากมาย ถ้าเราตั้งเป้าที่ท้าทายนะเราต้องรู้แล้วว่าเอ้ยเราต้องเก่งอะไรขึ้น เอ้ยเราต้องไปร่วมกับคนในภายในองค์กรไหม ถ้าไม่พอต้องไปร่วมกับคนข้างนอกไหม จะต้องไปหา partner ไหมไปหา innovation ไหม เพราะมันคิดเหมือนเดิมไม่ได้ มัน force เราให้ต้องหาแนวทางใหม่ และเราจะก้าวข้าม และจะได้เรียนรู้อะไรใหม่อีกมโหฬาร ไม่งั้นเราจะอยู่ใน comfort zone ฉันอยู่ที่นี่ดีแล้วมีแต่คนชื่นชม ฉันก็สำเร็จทุกปี ออกไปทำไมให้โง่ ถ้าเราไม่สร้าง culture นี้มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแน่นอนครับ ผมไม่ได้บอกว่าที่ท่านทำเนี่ยผิด แต่แค่บอกว่าเอ้ยเรามองอีกมุมใหม่ไหมจริงๆเขาไม่ได้ต้องการหรอกนะ และมันไม่ได้มีคุณค่าเลยทำไมเราไม่มองวิธีใหม่ ถ้าเราลดมันได้ เราน่าจะมีเวลามาทำอย่างอื่นเพิ่มไหมต่างหากเพราะฉะนั้น Lean จึงเปลี่ยนวิธีมุมมองเราใหม่เลยครับ มองหา waste ก่อน แล้วทุกอย่างที่เราทำต้องไปลด waste ครับ และเดี๋ยวทุกอย่างมันดีขึ้นเอง ไอ้ที่คุณลงทุนไป 5 บาท มันจะไปลด waste 10 บาทก็กำไรละ สุดท้ายมันจะได้ safer better faster cheaper ครับ นี่แหละคือแก่นของมันครับ ต่อไปนี่เราต้องไปนั่งหาละโอเค waste อยู่ตรงไหน แล้วฉันจะใช้ waste จะลด waste ยังไง เมื่อเราลด waste ลงเมื่อไหร่งานเราก็ลดลงเมื่อนั้น เพราะฉะนั้นเขาจึงให้โฟกัสที่ waste แล้วผมเชื่อว่าถ้าเราลด waste ได้เมื่อไหร่ cost จะลดลง value กลับเพิ่มด้วยครับ โอ้โห มันเป็นวิธีคิดที่สุดยอดมากเลยทำไมเราไม่คิดแบบนี้มาตั้งนานแล้ว อยากให้ quality เพิ่มแล้ว cost ลดลงคือโฟกัส waste ไม่ใช่โฟกัส cost ครับ ฟังแล้ว Amazing อะ ถ้าคุณลด defect คุณลด over production คุณลด waiting คุณลด movement คุณลด transportation คุณลด inventory คุณลด unnecessary process คุณลด not using staff talent ถามว่าคอลดลงไหม ลดแน่นอน ถ้าเราไม่มองภาพรวมเมื่อไหร่ เราจะไม่ยอมลด KPI เราจะไม่ยอมปรับ เพราะเราคิดว่าที่ฉันทำเปลี่ยนไป เพื่อให้เธอสบาย เพราะฉันไม่เคยเห็นภาพรวม เพราะมีกฎความจริงของชีวิตอยู่ข้อหนึ่ง พวกเราไม่กลัวงานหนัก แต่เรากลัวมีคนทำงานเบากว่า ฉันทำงานหนักมาชั่วชีวิตจนใกล้เกษียณ แต่อยู่มาวันหนึ่ง การทำงานหนักของฉันเพื่อให้เธอสบาย วันพรุ่งนี้ฉันขาอ่อนทำไม่ได้แล้ว
อย่าติดกับการอยู่ที่ความคิดคิดอยู่งั้นคิดแล้วคิดอีก plan B plan A เป็นแบบนี้ มันไม่ work plan B เป็นแบบนี้ plan C ไปจนถึง plan Z แต่ถ้าเกิดคุณไม่ทำคุณก็จะไม่มีทางรู้เลยว่า plan A มัน work หรือไม่นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ใช่แค่ design thinking มันคือ design doing ด้วยนะครับโฟกัสที่ need ของ human จริงๆนะครับ แล้วก็มองในรูปแบบของว่าเทคโนโลยีที่มีในปัจจุบันมันเป็นไปได้ไหมนะครับ แล้วก็ requirement เชิง business ถ้าทั้ง 3 อย่างรวมกันได้ก็จะเกิดเป็น innovation ที่สามารถเป็น new service new business ได้นะครับ Design thinking เป็นรากฐานที่สามารถส่งต่อให้เกิด innovation ได้ แต่มันไปมากกว่านั้น Design thinking ไม่ใช่ step ที่ไล่ไปเรื่อยๆแล้วจบ Design thinking มันคือ loop เมื่อคุณดีไซน์เสร็จ คุณตอบ need เรียบร้อยแล้ว แต่ need อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปตาม context ถูกไหมครับ generation เปลี่ยนแปลงไป digitalization ชีวิต transformation ไปเรื่อยๆ ไม่ใช่แค่ design thinking คิดแล้วแต่ต้อง doing ด้วย แล้วก็วนไปเรื่อยๆ สุดท้ายเราจะหา solution ของเราได้ ถ้าคุณเปิดใจและทดลองใช้ empathy ในการทำงาน ไม่ว่าจะด้วยโปรเจกต์ไหนก็ตาม จะทำให้คุณเข้าใจคนที่จะมาใช้ service ของคุณมากขึ้นนะครับ
ปัญหาอันหนึ่งเวลาเราคุยกันเรื่อง flow เรื่องการเปลี่ยนแปลง เราพบอุปสรรคไหมครับว่าเราคุยกันไม่รู้เรื่อง มีแต่ฟังเพื่อตัดสิน แต่ไม่ได้ฟังเพื่อเข้าใจ ถ้าเราทำงานเป็นทีมแปลว่าที่เขาพูดมาดูเหมือนผิดจากความเชื่อเดิม แต่เราอาจจะคิดว่าเอ้ยทำความเข้าใจเขาหน่อยมันผิดได้ยังไงทำไมเขาถึงมองแบบนั้น และบ่อยครั้งอะเรามองในมุมเรามันไม่เคยตรงกับมุมเขาอยู่แล้ว ถ้าเราใช้สมองเราตัดสินเมื่อไหร่มันก็จะคือผิด แต่เราต้องยกตรงนั้นออกไปก่อน แล้วไปถามทำความเข้าใจฟังเพื่อเข้าใจ
เราต้องการให้ได้prototype มาทดลองให้เร็วที่สุด โดยลงทุนน้อยที่สุด แต่สิ่งที่เราต้องการก็คือ right function เพราะเราใช้ในการสื่อสารกับ user ว่าเนี่ยคือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ คุณลองดูให้หน่อยว่ามันเป็นยังไง
เราก็คิดนอกกรอบนะเพราะว่าคือไม่ใช่ว่าจะ fix ว่าเฮ้ยฉันต้องเป็น head chef นะฉันถึงจะทำอาหารอร่อย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าใครก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เปิดโอกาสให้ทุกๆคนนะคะ
หลาย ๆ ตัวละครมีเหมือนกันก็คือ มองยอมรับในสิ่งที่แตกต่างจากคนอื่นได้ หนูก็เชื่อว่าคนจะอยู่กับหนูได้ไม่ฆ่าเขา ส่วนคนก็เชื่อว่าหนูทำอาหารให้เขากินได้เหมือนกันครับ อันนี้ก็เป็นการยอมรับจุดต่างครับ
คือเขาจะ ก้าวข้ามความกลัวค่ะเขาก็เลยเป็นได้อย่างที่เขาตั้งใจอะค่ะ
คือยอมรับข้อมูลอยู่ตลอดค่ะ ตรงนี้เป็นจุดสุดยอดของเขาแล้วค่ะ
ไม่กี่ปีเนี้ย3-4 ปีเนี่ยนะครับก็จะใช้คำว่าเป็น digital health เพียงแต่เทคโนโลยีมันเป็นเครื่องมือที่มีประสิทธิภาพสูงมาก มันสามารถทำให้เราก้าวกระโดด หรือ lean process ได้นะครับ ยกเลิกบาง process บางกระบวนการได้ แล้วเรา achieve goal ได้โดยง่ายนะครับ สิ่งที่เทคโนโลยีทำให้เกิดได้มีอยู่สองเรื่องนะครับ อันนี้ผมอยากให้ไม่ต้องจดแต่จำไว้เลยนะครับ มันทำให้เกิดหนึ่งก็คือเกิด transparency นะครับ เทคโนโลยีถ้าใช้ดีๆ ใช้ถูกต้องเนี่ย มันจะทำให้เกิด transparency สูงมาก หลาย ๆ เรื่องเนี่ย เทคโนโลยีมันทำให้เกิด decentralize นะครับ decentralize ก็คือ decentralize หมายความว่ามันจะถูกกระจายกระบวนงานลงไปถึงระดับล่างสุดนะครับ ก็คือมันจะ disrupt ตัวกลาง มันจะทำลายตัวกลางหมดเลย เพราะฉะนั้นการที่เราจะรวบรวมข้อมูลส่วนบุคคลตามพรบนี้ จะทำแอปพลิเคชัน จะทำระบบอะไรขึ้นมาก็ตามเนี่ย เราต้องมาดูกลับมาดูว่าเรามีฐานอำนาจในการทำเรื่องนี้ไหม
ใน 3 ช่วงที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นช่วงของอาจารย์เชิดชัย ช่วงของอาจารย์ศรีชน และช่วงของอาจารย์อนันต์ที่เข้ามาถ่ายทอด แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเรา เราได้พบ learn unlearn และ relearn อย่างไรนะคะ
การรับฟังความคิดเห็นจากเพื่อตอบสนองให้คนไข้ได้ในสิ่งที่ดีที่สุด เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราควรจะใส่ใจก็น่าจะเป็น waste นะครับที่ได้มา
ก่อนหน้านี้เราเคยมองภาพว่าเราเวลาเราจะทำงานสิ่งใดนะคะ เราอาจจะมองการจุดเริ่มต้นแล้วคิดคิดอยู่นั่นเอง ว่าเราจะทำแต่เราไม่ได้ลงมือทำสักที อันนี้คือให้คิดแล้วก็ให้ทำเลย แล้วเราก็มอง goal คือตั้งเป้าว่า goal อาจจะใหญ่ใหญ่กว่าที่เราเคยทำนะคะ คือเดิมเราอาจจะคิดว่าเราต้องทำไปทีละ step อันนี้เราก็เปลี่ยนความคิดของเราค่ะ
Smart Hospital เนี่ยมีเรื่องของขั้นตอน concept ยังไงในเรื่องของตั้งแต่ไล่ goal มา outcome output process แล้วก็เรื่องของ tools เนี่ยครับ
บางเรื่องที่เราคิดว่ามันมี สิ่งที่จำเป็น แต่ในมุมมองของบางคนอาจจะไม่ใช่ อาจจะกลายเป็นที่ไม่มีค่า ก็คือต้องตัดออก
แต่พอฟังเสร็จแล้วเราตัดสินด้วยความประสบการณ์เดิมของเราเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่เป็นข้อมูลที่แท้จริง แต่เราต้องฝึกการฟังด้วยการไม่ตัดสิน คือใช้ใจฟังว่าเขาคิดยังไง เขารู้สึกยังไงอะค่ะมันถึงจะได้ข้อมูลที่แท้จริง แล้วเราก็จะได้เอานำข้อมูลตรงนั้นเนี่ยมาปรับแก้แล้วก็พัฒนาให้มันดียิ่งขึ้นนะคะ
Unlearn ก็จะเป็นคิดนอกกรอบอะครับ เป็นการค้นหา pain ต่างๆ ของผู้รับบริการนะครับ
ย้ำอีกครั้งว่าเมื่อเราเรียนสิ่งใหม่เนี่ยคำถามก็คือมันคงไม่ใช่สิ่งใหม่ที่เราไม่เคยรู้มาก่อน นะคะมันอาจจะ เชื่อมโยงไปสู่ relearn และหรือมันอาจจะเชื่อมโยงไปสู่ unlearn แล้วก็เป็นไปได้ว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่ไม่เคยรู้มาก่อนเลยก็เป็น learn จริงๆแต่ที่สำคัญที่สุดการเรียนรู้คงแค่สะท้อน 3L ไม่ได้ เราคงจะต้องสะท้อนกลับไปที่การลงมือปฏิบัติของเราเลยนะคะ